ดูท่านอนเอาขาเขอเสียบไปล่องนู้นล่องนี้โอ้โหตื่นอีกโอ้โหที่ที่สบายกว่านี้มันนอนไม่ได้เหรอลูกเหมียวน้อย ฮะ ที่สบายกว่านี้มันนอนไม่ได้เหรอลูกทำไมต้องมานอนอีท่าแบบเนี้ย โอ้โหดูขาเขอเสียบอยู่เนี่ย โอ้ยตายละ ฮะเหมียวน้อย น่าสงสารยังเลยท่านอนหนูอะลูกเออ <laughs> เออเอาขาลุกไม่ขึ้นแล้วเอาเอาเอา มีมองที่ตรงเนี้ยเอานอนต่ออีกนอนหันก้นให้เลย <laughs> เออ นอนหันก้นให้เลยเหรอลูกโอ้โหที่เยอะแยะ ไม่นอนนะลูกหันก้นให้เลย หืมเกินไปมั้งเนี่ยฮะหยาบคายมากเลยเนี่ย ทักหน่อยไม่ได้เลยนอนหันก้นให้เลยเนี่ย โอ้ยที่สบายสบายก็ไม่นอนนะลูกนะ อือ เออดูมองหน้านะเออเลย ฮะเอ้ยทำท่าน่ารักจะปากพะงาบพะงาบหิว พอตื่นแล้วหิวเลย <laughs>